เออ เอ็งตอนเด็กๆอะเวลามีอะไรเขาชอบถ่ายคลิปกับน้องตลอดเลย
อยากจริง
สี
สี
ฟ้า
เรนโบว์แดช อ๋อ
มันจะได้กี่ตัว
เราก็ผิดหวังอะ
มันได้กี่ตัว
ได้หนึ่งตัวเอง
บอก
เออ
เขาอะได้อันนี้แล้วแต่ว่าเขาจำไม่ได้ว่าเขาได้ไอ้สองตัวนี้หรือยังโอ้ยเขาได้แล้วแต่เขาไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้คือ
ได้ยืนได้ยืนจำได้
ได้ยืนใช่ไหม
เออก็เหลือนั่ง
ได้เหลือนั่ง
เออ
เอ็มอยากได้สีอะไร
นั่งกับ secret อีกหนึ่งแล้วก็สีเขาอยากได้ rainbow
เออมา
ไม่ได้เขาจะเอาให้น้อง
ถ้าไม่ได้แต่ว่าน้อง
เราจะมาลุ้นกับแอลกัน
เขาจะไม่มอง
เออ
ไม่ต้อง ไม่ต้องขำขำอ่ะ
ไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ได้ตัวจี๊ด
ได้ไปยัง
ได้แล้ว เอาให้น้อง
กล่องนึงเท่าไหร่
29
โอ้โห